การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 635 สุดยอดการฆ่าล้าง เอาจริงๆ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือฉางเย่เนี่ยสามารถกินยาแค่ Level 5 Healing Potion Grade 10 Transmutation เข้าไปเลยก็ได้ เขาสามารถฟื้นเลือดมาได้ถึง 60,000 แต่ถ้าเขาทำแบบนั้นและฟื้นฟูเลือดมามากเกินไป ก็จะทำให้ Savage Lord นั้นสิ้นหวัง เมื่อเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น Savage Lord ก็คงคิดจะยอมแพ้ และไม่ใช้ Full Recovery Potion ขวดที่ 3 ถ้าเขามีมันจริงๆ ดังนั้นฉางเย่จึงฟื้นฟูเลือดขึ้นมาในระดับที่ Savage Lord คิดว่าการต่อสู้นั้นยังไม่จบ เขาจะหลอกให้การเดียนคนนั้นตายใจและใช้ไม้ตายออกมา มันคงต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เพื่อที่จะได้เป็นคนธรรมดาแบบคนอื่น ฉางเย่เองก็ยังคงทำให้ Savage Lord เชื่อว่าเขายังมีโอกาสชนะได้อยู่ มันยากยิ่งกว่าการจัดการ Savage Lord ทิ้งไปเลยอีก ยังไงซะ ฉางเย่ก็ไม่ให้ Savage Lord รู้ว่าเขานั้นยั้งมืออยู่ อย่างน้อยเขาก็ยังรักษามาตรฐานการใช้ทักษะการโจมตีแบบสนับสนุน และสีหน้าของเขาได้อยู่ เขาสามารถลากการต่อสู้ไปได้นานไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ Savage Lord นั้นเผยของที่ซ่อนออกมาให้หมด มันฉลาดกว่าสำหรับฉางเย่ที่ใช้การโจมตีแบบสนับสนุนเข้ามาช่วย ซึ่งไม่ได้ทำ damage แต่อย่างใด เพื่อให้อีกฝ่ายคิดว่าเขาพยายามอย่างที่สุดแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่มีพรสวรรค์ในการแสดงแบบนี้ ฉางเย่ แกต้องแพ้ให้กับฉัน Savage Lord นั้นเริ่มหัวเราะออกมา และมั่นใจกับความสามารถของตัวเองในตอนนี้ ในมุมมองของเขาแล้ว เขาเชื่อว่าเขาเทียบเคียงได้กับคู่ต่อสู้ที่เคยจัดการเขาในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ได้ แม้ว่าเขาจะพึ่งพา Full Recovery Potions เพื่อที่จะทำให้เป็นแบบนี้ได้ก็เถอะ แต่คู่ต่อสู้ของเขานั้นมีมรดกคลาส S ดังนั้นมันจึงพอเข้าใจได้ว่าทำไมมันจึงดูยากกว่าปกติ ฉางเย่เองก็ดูเหมือนจะให้ความร่วมมือกับ Savage Lord ดี เขาทำสีหน้ารำคาญและสร้างความผิดพลาดปลอมๆขึ้นมา เขาจงใจโจมตีคู่ต่อสู้พลาดไปบ้างก็มี อีกอย่าง Savage Lord นั้นยังสามารถบล็อกได้ด้วย ดังนั้น Savage Lord จึงยื้อมาได้มากกว่า 50 วินาที ก่อนที่เลือดของเขานั้นจะลดลงมาเหลือ 20% ในอีกด้านเลือดของฉางเย่นั้นยังเหลืออยู่ที่ 25% เขาคอยให้เลือดของตัวเองนั้นมากกว่าคู่ต่อสู้เล็กน้อย เพื่อที่จะกดดันคู่ต่อสู้ แต่ไม่ใช่ว่าให้สิ้นหวังเลยทีเดียว ในขณะเดียวกัน Savage Lord นั้นก็ยังเชื่อว่า เขายังมีความหวังที่จะเอาชนะฉางเย่ได้อยู่ เมื่อเห็นเลือดของฉางเย่นั้นสูงกว่าเขาแค่เพียงเล็กน้อย ก็อย่างที่คาดไว้ ในตอนที่ cooldown การใช้ยาหมดลง Savage Lord ก็ได้กินยา Level 5 Healing Potion เข้าไปทันที ผลของ Destructive Smash ยังทำงานอยู่ในตอนนั้น เขาจึงฟื้นฟูเลือดขึ้นมาได้แค่ 30,000 เท่านั้น เฮ้ยฉางเย่เองก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ในเวลาเดียวกันเขาก็ผิดหวังนิดๆด้วย งั้นที่เขารู้ตอนนี้ก็คือ Savage Lord ไม่มี Full Recovery Potion เหลืออยู่แล้ว แต่สมาชิกคนอื่นน่าจะมียาอยู่อีก มันโชคร้ายสำหรับฉางเย่จริงๆ ถ้ายา Full Recovery Potion ทุกขวดนั้นอยู่กับ Savage Lord ฉางเย่คงล่อให้ Savage Lord ใช้มันออกมาจนหมด และทำให้ Silky Soft Battle Team นั้นเข้าใกล้ชัยชนะไปได้อีกก้าวหนึ่ง เฮ้ย แกใช้ยา Full Recovery Potion หมดแล้วเหรอ ฉางเย่นั้นถามออกมาตรงๆ แกรู้เหรอเนี่ย บัดซบเอ้ย Savage Lord ไม่ได้โง่ เขาเข้าใจสถานการณ์ทันทีที่ได้ยินฉางเย่พูดขึ้น ฉางเย่เองก็หัวเราะออกมา ถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะยื้อไว้อีกต่อไปแล้ว Destructive Smash Block แล้วก็ตามด้วยการโจมตีธรรมดา Rising Dragon Strike ฉางเย่รู้สึกได้ถึงความร้อนที่วิ่งมาที่มือขวา มังกรได้โผล่ออกมาจากดาบของเขา แล้วก็ยืดกรงเล็บออกมา ฉางเย่ตั้งใจจะใช้ Killing Cleave เมื่อเห็นเลือดที่คู่ต่อสู้เหลือน้อยกว่า 20%แต่เนื่องจาก Rising Dragon Strike นั้นทำงาน มันก็สามารถปิดเกมได้ด้วยเช่นกัน ลบ 459,802 Savage Lord ได้รับ damage อันน่าเหลือเชื่อเข้าไปและตายลง มังกรนั้นฟาดกรงเล็บเข้าใส่หัวของ Savage Lord และเปิดกระโหลกของเขาออกมา Savage Lord เองก็ร้องคร่ำครวญออกมาก่อนที่จะตายลงไป ฉางเย่อดที่จะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีไม่ได้ ถ้า Rising Dragon Strike ทำงานก่อนหน้านี้นิดๆ ตอนเขาสู้กับ Savage Lord เขาอาจจะกดดันให้ Savage Lord นั้นใช้ Full Recovery Potion 2 ขวดไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นที่เห็น Rising Dragon Strike ต่างก็อ้าปากค้างด้วยความช็อก สถานการณ์ตอนนี้มันแตกต่างเมื่อเทียบกับการต่อสู้ในสนามต่อสู้ และในแผนที่เปิดกว้าง ระบบทำให้ทุกคนได้เห็นตัวเลขที่โผล่ขึ้นมาบนหัวของผู้เล่นที่ได้รับการโจมตี บันทึกการต่อสู้เองก็ยังบอกข้อมูลอื่นๆ อย่างพวกลด damage จากพลังป้องกัน ดูดซับ damage และต้านทาน damage ด้วย Rising Dragon Strike นั้นสามารถทำ damage ได้สูงถึง 560,000 ที่สำคัญกว่านั้นมันไม่ใช่ critical ด้วย โอ้พระเจ้า ใครกันที่จะทนการโจมตีอันทรงพลังนั้นจากฉางเย่และยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ การต่อสู้กับฉางเย่แบบ1ต่อ1เนี่ยมันเสียเวลาชัดๆ เขาสามารถได้คะแนนไปแทบทันทีเมื่อใช้ Rising Dragon Strike แต่มันก็แค่ความคิด ฉางเย่นั้นสามารถใช้ Rising Dragon Strike มาได้แค่หนึ่งครั้งตลอดการต่อสู้ อัตราการทำงานของมันต่ำเอามากๆ จนฉางเย่ไม่สนใจมันเลย ไม่งั้นแล้วเขาคงกะเวลาได้ถูก และจัดการศัตรูทุกคนที่เขาต้องสู้ด้วยได้ เขาคงสามารถได้คะแนนไปง่ายๆใน2รอบของการแข่งขันนี้ Savage Lord ได้กลับไปที่ทีมของตัวเอง เขาโดน Hourglass Figure ด่าว่าโง่กับสิ่งที่ทำลงไปในสนามต่อสู้ ตอนนี้เขาได้มีเวลาฉุกคิดและคิดได้ว่าฉางเย่เนี่ยทำเหมือนเขาเป็นของเล่น เขาอดที่จะรู้สึกละอายใจไม่ได้ และความโกรธที่เขามีต่อฉางเย่ก็เพิ่มขึ้นไปอีก การแข่งขันเองก็ดำเนินต่อไปในคู่ที่ 3 คู่นี้เป็นการต่อสู้ระดับโลก มันคือ Frost Knight พบกับ Hourglass Figure มันจะเป็นการต่อสู้อันน่าตระการตาระหว่างผู้เล่นที่มีมรดกคลาส S 2 คน อันที่จริง Frost Knight นั้นสามารถชนะการต่อสู้ได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ Soul Cleansing ใส่ Hourglass Figure และหายตัวพอเพื่อให้ได้รับชัยชนะ ด้วยทักษะของการหายตัวของเธอตอนนี้ Frost Knight สามารถแอบผู้เล่นระดับสูงอย่าง Hourglass Figure ได้ แม้ว่าพวก Hunter นั้นจะมีทักษะที่บังคับให้พวกหายตัวโผล่ออกมาได้ก็เถอะ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ Frost Knight โผล่ออกมาจากเงามืดได้เลย แต่เยราชินีน้ำแข็งเนี่ย มั่นในเกียรติของตัวเองที่จะชนะด้วยวิธีที่ต่างกันออกไป เธออยากชนะการแข่งขันโดยการแสดงทักษะที่เธอมี ชึบ Frost Knight หายตัว Hourglass Figure นั้นก็ใช้ flare ตรงเข้าใส่พื้นที่ตรงหน้า มันคือ skill ของ Hunter ที่จะเผยทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในระยะสายตา skill นี้กว้างกว่า 10 เมตร โจรหรืออะไรก็ตามที่ซ่อนอยู่ภายในระยะจะเผยตัวออกมา ชึบ เมื่อ cooldown ของ skill 15 วินาทีหมดลง Hourglass Figure ก็ได้ใช้ flare ไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับครั้งแรก ในตอนที่เธอใช้มัน เธอรู้สึกได้ถึงอันตราย แต่เธอก็ยิ้มออกมาอย่างเย็นชา และไม่ได้ทำอะไรออกไป ใบมีดโผล่ออกมาและทำให้ Hourglass Figure ติด stun แล้วก็มีเงาโผล่ออกมาหลังจากการโจมตีนั้น แต่ก่อนที่เงาจะได้โจมตีในครั้งต่อไป เธอก็ยืนนิ่งอยู่ในช่องน้ำแข็งทันที นี่คือ skill Frost Trap skill ที่สามารถแช่แข็งเป้าหมายที่ไม่ใช่บอสเป็นเวลา 10 วินาที เป้าหมายจะทำการขยับหรือทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานี้ แต่เอฟเฟกต์ของ skill จะหายไปเมื่อเป้าหมายได้รับการโจมตี Stealth นั้นสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้ 4 วินาที ในขณะที่ Frost Trap นั้นสามารถแช่แข็งเป้าหมายได้ 10 วินาที ดังนั้นโจรจึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ 6 วินาที ซึ่ง 6 วินาทีนั้นมากพอที่ Hunter จะรักษาระยะ 30 เมตรจากศัตรูได้ ในขณะเดียวกัน โจรนั้นก็ต้องออกมาจากโหมดหายตัว และทำให้โดนโจมตี ซึ่งน่าจะทนการโจมตีได้เพียงไม่กี่ครั้ง หืม ความดีใจของ Hourglass Figure นั้นอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งวินาที เงาอีกเงาก็โผล่ออกมาและฟันเข้าที่หลังของเธอ ในเวลาเดียวกัน เธอก็ได้รับ debuff Soul Cleansing ถ้า Hourglass Figure นั้นฆ่าคู่ต่อสู้ไม่ได้ภายใน 3 นาที เธอจะต้องตายอย่างแน่นอน ในตอนนั้นฉางเย่ได้แต่ปรบมือแล้วก็ชมผู้หญิงของเขากับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เงาแรกที่โจมตี Hourglass Figure นั้นก็คือแองแองที่เป็นคู่หูต่อสู้ของ Frost Knight แองนั้นก้าวเข้าไปบนกับดักและให้ Frost Knight โผล่ออกมาโจมตี Hourglass Figure ได้ ยายน้ำแข็งคนนี้มีบุคลิกของตัวเองจริงๆ เธอยังต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้อยู่ แม้ว่าจะใช้ Soul Cleansing ไปแล้ว มันชัดเจนแล้วว่าเธอไม่ได้อยากชนะโดยการใช้ทางลัด เธอต้องการสู้กันอย่างแฟร์ๆ Compel ทันใดนั้น สัตว์เลี้ยงของ Hourglass Figure ก็โผล่ออกมาจากเงาด้วย มันคือ Wind Shadow Leopard ที่ใช้ skill Stealth ซึ่งทำให้ Frost Knight นั้นติด stun หืมฉางเย่เองก็ตาโตและมองไปที่ Hourglass Figure เธอเป็นพวกโจมตีไกล Compel นั้นสามารถเรียนรู้ได้ตอนเป็น Beast Master ชัดเจนแล้วว่านี่คงเป็นของขวัญจากมรดกที่ให้มา พวกมันทำให้ Hourglass Figure นั้นสามารถเรียนรู้ของทั้งสองสายของคลาสเธอได้ เอฟเฟกต์ของ Compel นั้นก็คล้ายๆกับ Stealth แต่ช่วงเวลา stun ของ Compel นั้นมากกว่า stun ของ Stealth 1 วินาที stun 5 วินาที ยังไงก็ดีกว่า stun 4 วินาที ในอีกความหมายก็คือ Hourglass Figure จะฟื้นตัวจาก stun ได้เร็วกว่า Frost Knight 1 วินาที ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาที่เพียงพอจะทิ้งระยะห่างออกมาได้ นี่พิสูจน์แล้วว่ามันจะทำให้ Frost Knight นั้นเสียเปรียบ Frost Knight กดใช้เครื่องประดับของเธอและทำให้เธอเป็นอมตะ ในอีกด้าน Hourglass Figure ก็ทำเหมือนกันและกระโดดถอยออกจาก Frost Knight ไปกว่า 10 เมตร ทั้งคู่กดใช้ skill ของเครื่องประดับพร้อมกัน ดังนั้น Hourglass จึงไม่ได้ปล่อยการโจมตีเข้าใส่ Frost Knight แต่เธอกลับถอยห่าง Frost Knight ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่า Hourglass Figure นั้นจะไม่มีจุดบอดอีกต่อไป แต่โจรก็ยังมีไพ่ตายในการโจมตีใกล้อยู่ การสร้างระยะห่างนั้นจะทำให้ Frost Knight ไม่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้ ในขณะเดียวกัน skill ที่โจรมีก็ยังคาดเดาไม่ได้อยู่ สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนไม่ได้เข้าข้างคนที่จะไปสู้แบบชนกับโจร อีกอย่าง Hourglass Figure ก็เพิ่งใช้หนึ่งในเครื่องประดับ 2 ชิ้นไป ที่ทำให้เธอกลายมาเป็นอมตะในช่วงเวลาสั้นๆ แม้ว่าเธอจะสามารถใช้เครื่องประดับได้อีกอัน แต่มันคงไม่ฉลาดเลยที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยง ยังไงซะเธอก็ไม่รู้ว่าคนแบบ Frost Knight นั้นจะซ่อนอะไรไว้อีกบ้าง ก่อนที่ผลอมตะจะหมดลง Frost Knight นั้นได้กดใช้ Shadow Step และไปโผล่อยู่ด้านหลังของ Hourglass Figure ทันที เธอใช้มีดของเธอโจมตีกระหน่ำเข้าไปที่ Hourglass Figure เลือดได้กระจายออกมาเต็มสนามพร้อมกับที่เธอยังโจมตี Hourglass Figure ไปเรื่อยๆ Breaking Shot Hourglass Figure อยู่ๆก็ยิงธนูเข้าใส่ Frost Knight และ stun เธอไป 4 วินาที ก่อนที่จะวิ่งหนีออกไป เธอวิ่งหนีออกมาได้กว่า 30 เมตร ก่อนที่จะเริ่มยิงธนูเข้าใส่ Frost Knight อีก Sprint ในตอนที่เธอวิ่งเข้าหา Hourglass Figure Frost Knight ได้เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก เธอยืนอยู่ตรงหน้าของ Hourglass Figure ได้อย่างรวดเร็วราวกับสายลม และเริ่มโจมตีต่อให้เร็วที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ทั้งสองสาวนี้แสดง skill ให้ทุกคนได้เห็น วิธีที่พวกเธอเคลื่อนไหว วิธีที่ใช้ skill debuff วิธีที่ลบ debuff ทุกอย่างที่พวกเธอทำในสนามต่อสู้ทำให้ผู้ชมสนุกกันอย่างมาก มันเป็นความสามารถสุดยอดที่ทั้งสองคนได้แสดงออกมา ฮันเตอร์และโจรหลายคนต่างก็อึ้งและอายเมื่อเห็นดังนั้น พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะทำแบบนั้นได้ด้วยไหม การต่อสู้นั้นมาถึงจุดไคลแม็กซ์ สองสาวนั้นใช้โอกาสที่คู่ต่อสู้ได้เปิดช่องว่าง ก็ได้ใช้ bandage ฟื้นฟูเลือดของตัวเอง และใช้มันโดยเฉพาะในช่วงที่คู่ต่อสู้นั้นโดน skill debuff อยู่ พวกเธอกดใช้ยาเรื่อยๆ เมื่อ cooldown ของมันเสร็จ พวกเธอคอยใช้ skill debuff เข้าใส่กันตอนหลบการโจมตีของอีกฝ่าย แต่จำนวนเลือดที่พวกเธอฟื้นฟูมาได้นั้น เทียบไม่ได้กับ damage ที่ได้รับจากกันและกัน ประมาณ 2 นาทีครึ่งต่อมา เลือดของทั้งคู่ก็ลดลงไปเหลือ 10% cooldown ของยาสองสาวนั้นเสร็จแทบจะพร้อมกัน แต่ Hourglass Figure นั้นได้กิน Full Recovery Potion เข้าไป แทนที่จะใช้ Level 5 Healing Potion เลือดของเธอนั้นกลับมาเต็มในเสี้ยวพริบตา ค่าโฟกัสของเธอเองก็กลับมาเต็ม 100 ด้วยเช่นกัน Vanish เมื่อกินยาเข้าไป Frost Knight ได้หายตัวด้วย skill ของเธอโดยไม่ลังเลเลยสักนิด จากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเองได้หายตัวไปดื้อๆฉางเย่ก็ช็อก จากนั้นก็หัวเราะออกมา แม้ว่า Frost Knight จะหยิ่งทะนง แต่เธอก็ไม่ได้โง่ ถ้า Hourglass Figure ต้องการแข่งแบบแฟร์ เธอจะไม่กิน Full Recovery Potion เข้าไป ถ้าไม่เป็นแบบนั้น Frost Knight คงไม่ซ่อนตัวและปล่อยให้ skill Soul Cleansing ทำงาน แต่เนื่องจาก Hourglass Figure ได้ตัดสินใจไม่สู้แบบแฟร์ๆ มันจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ Frost Knight ต้องสู้ต่อไปแบบคนโง่ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าจะผ่าน 3 นาทีไปเมื่อไหร่ ไม่มีวี่แววของ Frost Knight เลยสักนิด Hourglass Figure มองไปรอบๆอย่างหงุดหงิดจนเบ้าตาแทบจะถลนออกมาแล้ว ยังไงซะ เธอก็เพิ่งฟื้นฟูเลือดขึ้นมาเต็ม ยาที่โคตรจะแพงและหายากซึ่งพวกเธอนั้นได้ใช้เงินลงทุนไปตั้งเยอะ แต่เอฟเฟกต์ของ Soul Cleansing นั้นไม่ได้ส่งผลกับปริมาณเลือดของเป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายจะมีเลือด 1%หรือ 100%เป้าหมายก็ต้องตายอยู่ดีเมื่อเวลาหมด ดังนั้นมันจึงไร้ค่าสำหรับ Hourglass Figure เมื่อ Frost Knight หายตัวไปแล้วรอให้ผลของ skill ทำงาน นี่ล้อเล่นปะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ Hourglass Figure นั้นเกือบจะคลั่งแล้ว ถ้า Frost Knight เพิ่งใช้ Soul Cleansing ใส่เธอแล้วหายตัวไป เธอคงต้องยอมแพ้ เธอสามารถเก็บยาไว้ให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นใช้ในการต่อสู้ครั้งต่อไปได้ แต่ Frost Knight นั้นทำให้เธอหมดความหวัง นี่มันเป็น trick หลอกให้กับเธอใช้ Full Recovery Potion นี่มันช่าง หืม นี่ คนของ Lone Desert Smoke เป็นแบบนี้กันหมดเลยไหมเนี่ย 3 นาทีผ่านไป Hourglass Figure ก็ได้ล้มลงไปนอนที่พื้นแล้วก็ตายลง Steely Down Battle Team นั้นโดนหลอกให้ใช้ยา Full Recovery Potions ไป 3 ขวดใน 2 การต่อสู้ นี่ถือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่สำหรับพวกฉางเย่แล้ว นอกจากนี้ Silky Soft Battle Team ก็ได้ขึ้นนำรอบนี้เป็น 3-0 พวกเขาชนะอีก 2 รอบก็ได้คะแนนไปแล้ว การต่อสู้รอบที่ 4 เป็นของ Little Snow เธอจัดการกาลาว่าไปได้ง่ายๆ เหมือนที่เคยทำกับคู่ต่อสู้คนอื่น ด้วยชัยชนะครั้งนี้ทำให้ Silky Soft Battle Team นั้นได้คะแนนไป 4-0 แต่ Hapshot นั้นแพ้การต่อสู้รอบที่ 5 กับ Amodo ดังนั้น Steely Dang Battle Team จึงได้มา 1 คะแนน คู่ต่อมาก็คือ Lost Dream ซึ่งเขาได้ชนะการแข่งคู่ที่ 6 ไปด้วย โดยแสดงความสามารถออกมาได้อย่างโดดเด่น และเขาได้คะแนนสุดท้ายให้กับทีม ซึ่งชนะรอบแรกไปได้ด้วยคะแนน 5-1 หลังจากที่พักสักแป๊บ ผู้จัดก็ดำเนินการแข่งในรอบที่ 2 ทันที รอบนี้ฉางเย่และทีมไม่ได้โชคดี แม้ว่า Frost Knight และฉางเย่จะชนะมาได้อย่างง่ายๆ แต่คู่ต่อสู้ของทั้งคู่นั้นเป็นเพียงผู้เล่นที่มีมรดกคลาส B ในขณะที่ Little Snow นั้นโชคร้ายที่ต้องไปเจอกับ Hourglass Figure Hourglass Figure นั้นชนะไปได้ ด้วยการใช้ Full Recovery Potion ไปอีก 1 ขวด Lost Dream และ Hapshot นั้นต้องไปเจอกับผู้เล่นที่มีมรดกคลาส A และทั้งคู่ก็ได้ดิ้นรนอยู่นานก่อนจะพ่ายแพ้ไป สำหรับดัฟฟดิลที่ซึ่งเป็นคนอ่อนแอที่สุดในทีม แม้ว่าเธอจะทำได้ดีในครั้งนี้ แต่เธอก็ยังไม่ได้มรดกมา มันก็ดูมีเหตุผลที่เธอแพ้ให้กับผู้เล่นที่มีมรดกแล้ว โชคดีดิสเลอร์นั้นแสดงความสามารถออกมาได้ดี เธอชนะได้โดยเหวี่ยงขวานไปรอบๆ โดยไม่เปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้ได้กระดิกตัวเลย และได้รับชัยชนะกลับมาให้ทีมเพื่อสู้ได้ต่อ แม้ว่าฉางเย่และทีมของเขาจะเสียเปรียบด้วยคะแนน 3-4 แต่พวกเขาก็ยังเข้าร่วมการแข่งขันแบบทีมได้ ทุกคนรวมถึงสมาชิกของทั้งสองทีมต่างก็สู้กันอย่างดุเดือด ผู้เล่นที่ดูการแข่งขันและผู้บรรยายต่างก็กังวลกับผลลัพธ์ที่ออกมา ยังไงซะ นี่ก็เป็นถึงรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันระดับโลกแล้ว ติง การต่อสู้แบบทีมได้เริ่มต้นขึ้น ฉางเย่นั้นพุ่งเข้าไปเป็นแนวหน้า เขานำทีมของเขาเข้าสู่การต่อสู้ เขาได้กดใช้ skill charge เข้าใส่คิงคองแรชตามด้วยกวาดดาบของเขาออกไปโดยไม่ลังเล หลังจากที่ทำ damage 58,000 ใส่คิงคองแรช ฉางเย่ก็รู้สึกร้อนๆที่มือขวา มังกรโผล่ออกมาและทำ damage เข้าใส่ศัตรูของเขา มันโชคดีซะเหลือเกิน แล้วก็น่าเหลือเชื่อมากที่ฉางเย่สามารถใช้ Rising Dragon Strike ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และนี่ยังเป็นการโจมตีครั้งแรกที่สุดแรงด้วย ในเสี้ยวพริบตา ฉางเย่ก็ทำ damage ลบ 580,000 ใส่ทุกคนในทีมของ Steely Dang Battle Teams และคู่หูต่อสู้ของฝั่งนั้นทุกตัว แล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกตัวด้วย ทุกตัวในทีมนั้นตายทันที ทั้งโลกต่างก็เงียบลงไปในทันที ทุกคนได้แต่อ้าปากค้าง ผู้บรรยายเองก็ด้วย แม้แต่ฉางเย่และทีมของเขารวมถึงสมาชิกทุกคนของ Steely Dang Battle Teams ต่างก็อึ้งกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไป ฮะ นี่การต่อสู้จบลงแล้วเหรอ ฮะ มันจบแล้วเหรอ การต่อสู้นั้นจบลงไปในพริบตา เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เอาจริงๆนะคะ ตอนนี้ผู้อ่านก็งงเหมือนกัน อ่านไปเนี่ยก็มาแอบหัวเราะในตอนท้าย คือ อยู่ๆชนะได้ยังไงกัน มันชนะได้ยังไง damage เดียวทำให้งงกันทั้งโลกเลย ซึ่งตอนนี้ก็จบลงมาแบบงงๆเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามฉางเย่ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ยังไงก็จะถึงช่วงสุดท้ายของฉางเย่แล้วแหละ อีกไม่กี่ตอน ฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะ